ครับสวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยกับนายจุ้ยหากินหมานอีสานบ้านทุ่งครับวันนี้เราจะมาตกปลาลูกคอกครับโดยใช้เหยื่อตัวนี้ครับ เป็นปลาชะโดลูกคอกครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูครับ เดี๋ยว ครับมาดูครับ ให้มันเห็นเนี่ย ให้มันเห็นเห็นเห็นตีนตรงนี้ไอ้เนี่ยตรงเหยื่อ นะครับ ประมาณนี้ครับ ได้แล้วครับ ดูอีกรอบครับ ปลาชะโดดุมากครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ โคตรดุครับโคตรดุจัดครับตัวเนี้ย ถ้ามันไอ้นี่เองก็สูง นะครับสองตัวครับเนี่ย ลูกปลาชะโดครับ มองนี่ครับมองนี่ ให้ดูตรงที่เห็นเหยื่อนี่ดูเหยื่อครับ จะโดนลูกคอก เอ๊ะมาดูใกล้ๆหน่อย ดูลูกคอกครับ นะครับดูดูเหยื่อของเราครับ ดูเหยื่อของเรา ให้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 เห็นตัวปลาครับนะครับ เนี่ย มันก็ลูกคอกครับลูกคอกซึ่ง ดุดุมากครับลูกคอกดุมากครับ โอ้โห คอกดุครับ โดนนะครับโดนนะครับโดนนะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับปลาก่อน ปลาใส่ถุงก่อนครับ ประมาณนี้ครับ ครับลูกฝูงครับเห็นฝูงมันไหมครับ นี่ครับฝูงเยอะครับ โดโลโคดุมากครับ ปลาปัดปัดปลาเนี่ยครับปลาเนี่ย เราเก็บหมดครับ เก็บเอาไว้ครับมันมันจะ มันจะทำลายระบบนิเวศครับนะครับ โรคอครับเดี๋ยว ให้ดูอะไรครับลูกชะโดโคตรดุครับ ลูกชะโดโคตรดุครับ ฮะ มันเป็นลูกชะโดน้อยครับ โคตรดุครับ ลูกชะโดน้อยโคตรดุ ดุจัด ดุจัดก็โดนสิครับ ดุแบบนี้ก็โดนสิครับ ดุแบบนี้ก็โดนสิครับ เอา ไม่หลุดอีก นะครับ ลูกชะโดน้อยครับ นะครับระวังเหยื่ออย่างนี้ไปครับ ไปดูนะครับวิธีผมวางไป นี่ครับ โคตรดุดุจัดครับดุจัดครับ ดุจัดครับดุจัด วางเหยื่อแล้วฮะ โคตรดุเลย ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับดูครับ วางไปก็ติดแล้วครับ ไม่เห็นตัว นี่ครับ ปลาดุมากครับแป๊บนึงครับ ครับวางเวียลงไปครับ ครับ เป็นลักษณะนี้ครับมันเป็นปลาลูกคอกครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหรูดครับ หากินง่ายๆโอ้โหหากินง่ายๆครับ หากินง่ายๆครับ หากินง่ายๆครับหากินง่ายๆครับ นี่ครับกดปลาก่อนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วอะไรครับ ชะโดโคตรดุครับลูกชะโดครับ เดี๋ยววางแป๊บนึงครับ กดปลาแป๊บนึงครับ นะครับ แค่วางเหยื่ออย่างนี้มันก็มาแล้วครับ นะครับ มาแล้วครับมาแล้วโดนแล้ว ลูกปลาลูกชะโดโคตรดุครับ เดี๋ยวขอตกชักพักชักพักหนึ่งครับก็ให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะลงให้ดูไปเรื่อยๆครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับฝากช่องเลยครับนายจุ้ยหากินหมายสารบ้านทุ่งครับ นะครับกับเหยื่อตัวนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ